วันพระ จะทำไก่ผัดขิง ใส่เห็ด ราดหน้าด้วยบะหมี่ บะหมี่ยี่ห้อนี้ดีมากเลยนะ เราจะใช้บะหมี่แบบนี้แหละ นะทำของใส่บาตรกันเนาะโอเคจ้ะอันนี้บะหมี่เราลวกแล้วน็อกน้ำเย็นละ นี่เครื่องปรุงเรามี <coughs> ไก่ อก อกไก่ แครอท เห็ดหอมและเห็ดอะไรไม่รู้ <laughs> ขิง หอมแดงต้นหอมพริก เนาะนี่มีแค่นี้แหละ ตั้งน้ำมันร้อนไว้แล้ว น้ำปรุงก็มีน้ำตาลทรายมีซีอิ๊วขาวมีฝาเขียวนิดหน่อยพอ อาการอย่าง ตั้งน้ำมันร้อนแล้วเนาะ แล้วก็ หอมเลย เอาหอมลงไปเจียวก่อนเลยเราจะไม่ใช้กระเทียม ใช้ก็ต้องใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเพราะมันฉุนด้วยกันแหม เปลืองด้วยวงเล็บ <laughs> กับขิงลงไปผัดเลย นะสูตรยายโอ จะผัดหอมกระเทียมแล้วก็ขิงเลย เพราะว่าขิงนี่มันก็ฉุนอยู่แล้วหอมแดงอันนี้เราใช้หอมแขกนะ หอมแขก อ่า มันมันมันฉุนอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปใส่กระเทียมเลย หนึ่งเลยสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุ เขาเรียกว่าใช้วัตถุดิบซ้ำซ้อน โดยที่ไม่เกิดประโยชน์อันใด แล้ว มันเปลืองโดยใช้เหตุ แล้วมันก็ไปฉุนน่ะนึกออกไหม มันฉุนเกิน <laughs> ฉุนเกินอภัย แต่ถ้าคนชอบก็แล้วแต่นะไม่ว่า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  บอกแล้วไงยายโอตามใจยายโอตามใจ เนี่ย ผัดให้หอมเลยคือผัดให้ให้หอมแบบสลบสลบก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยสั่งอีก เนี่ยหอมกับขิงได้ที่และนุ่มละแล้วพอหอมหอมเราก็จะใส่ไก่ลงไปเลย ใส่ไก่แล้วก็แครอทแครอทนี่เมื่อกี้ยายไปต้มมานิดนึงนะต้มพร้อมเส้นหมี่นิดนึง คือไม่ได้พอให้สุกเละเทะอะไรอะพอให้มันเออไอเรียกอะไรอะ มันสุกง่ายขึ้นนิดนึงอะนะ ใส่ลงไปก่อน วันนี้วันพระเนาะยายทำ ไอ้นี่ไก่ผัดขิงราดราดบะหมี่ <laughs> ไปใส่บาตร ฉันจะได้ไม่ ไปกินฉันอาหารอะไรอย่างนั้น นี่ทำให้ให้ท่านฉันอาหารที่มันมีประโยชน์กับร่างกายเนาะมีสมุนไพรมีขิงมีเห็ดมี พริกมีหอมนี่เนาะ เดี๋ยวพอมันนั่นดีแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุง พอไก่เริ่มสุกดีใช่ไหมคะ เราก็ใส่เห็ดลงไปเลย นี่ใส่เห็ดแล้วก็ใส่พริกลงไปเลยต้นหอมเราจะใส่ที่หลังเนาะ ต้นหอมมันสุกง่าย เดี๋ยวมันเละ ใส่ลงไปผัดเลย ขณะที่ผัดนี่เราก็เติมเครื่องเลย ใส่น้ำปลาลงไปเลย เพราะว่าไอ้ผัดขิงนี่มันต้องหวานนิดนึงเนาะว่าอุ้ยมันเยอะไปหน่อยเผ็ดใช่ไหมล่ะ ผัดขิง <laughs> วางเยอะไม่ได้ แต่ว่าคือผัดขิงเนี่ย สูตรลับของมันต้องออกหวานนิดนึงแล้วเราค่อยใส่ซีอิ๊วขาวลงไป เราใส่เขียวถ้ายายกินเองยายไม่ใส่นะแต่นี่เราใส่บาตรเนาะเราก็ต้องใส่ นะ อ่าทานทีเดียวเชียว ผัดให้เห็ดมัน สุกนิดนึงก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาขึ้น ใส่หน่อย เดี๋ยวน้ำมันแห้งแหละ เพราะว่าตอนผัดเราต้องใช้ไฟแรงเนาะการใช้ไฟแรงเนี่ยมันทำให้อาหารเนี่ยอร่อย อืมทำไมเก่งจังเลยยายโอนี่ ไม่ต้องชิมเลยแต่แอบชิมนิดนึงเมื่อกี้อร่อย รสชาติ กลมกล่อม คือชมไปงั้นแหละ <coughs> กุ๊กเนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ชิมกันหรอก กุ๊กเนี่ย เชฟทั้งหลายเนี่ยเขาจะไม่ชิมเพราะเขาจะ คือถ้าเขาไม่มีถ้วยตวงวัดเนี่ยเขาจะกะเองเป็นเขาจะรู้เลยว่าเออใส่แค่นี้แค่นี้แหละแล้วมันจะพอดี เออนะอันนี้ก็เหมือนกัน เราใส่ไปแค่นี้มันพอดีพอดี เนาะ เนี่ย มันก็จะได้เค็มหน่อยๆหวานนิดๆ <coughs> อร่อยมากขอบอก ให้เห็ดมันได้ที่นิดนึงแต่พอเห็ดมันได้ที่นิดนึงปุ๊บนี่ใส่เลยใส่ ใส่เลยแล้วปิดไฟนะจ๊ะต้องปิดไฟเพราะต้นหอมมันน็อกง่าย <laughs> ต้นหอมมันสุกง่าย มันจะได้ยังอยู่เขียวอยู่ไงใช่ไหมเออ <coughs> เรียบร้อยแล้วจ้ะ ให้ดูก่อนเนาะ ให้ดูก่อนความน่ากินของมันดูสิเนี่ย น่ากินแค่ไหนเนาะ น่ากินแค่ไหนก็ดูเอา ผัดขิงเนาะผัดขิงยาย ใส่มันทุกอย่างที่ขวางหน้า อืม นี่เราก็จะตักใส่ ใส่แบบนี้เนาะเราจะไม่ราดลงไปละ ราดลงไปเดี๋ยวมันเซ็งนี่ให้ท่านเป็นราดท่านเอาเอง เนาะ ไข่ผัดหมี่ นี่ค่ะ ทำใส่บาตรเช้านี้เนาะเดี๋ยวเราจะรีบไปตลาดแล้วล่ะ จัดการเอเด็กที่บ้านแล้วอกไก่เอาอกไก่เนี่ย มันมีสองชิ้นใหญ่ไง แบ่งอบให้สับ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 ให้ แล้วก็เข้าเตาอบให้แมวมันกินไปแล้วด้วย วันนี้ต้องกินอิ่มหมีพี่มันกันทุกคนเลยอ้าวอนุโมทนาสาธุด้วยกันทุกท่านทุกคนนะคะ นะอยู่ที่เราทำเองวันนี้มีข้าวเหนียวมะม่วง
ครับ
เดี๋ยวเราไปถวายพระนะเราก็จะถวายอยู่ตรงนี้เนาะ
อนุโมทนา